ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็น1 ซิป L นะคะ เป็นลาย C สีแดงนะคะ ก็ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ หูกระเป๋าก็สีแดงนะ ใครชอบสีแดงก็สามารถ ซื้อได้เลยนะคะ ส่วนด้านในกระเป๋านะคะของเขาใบนี้เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีช่องใส่บัตรให้2ช่อง เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามนะคะว่าสามารถใส่แบงค์พันยาวได้ไหม แบงค์พันยาวสามารถใส่ได้นะคะ พื้นที่เหลือ แต่ว่าเขาจะไม่มีช่องเล็กให้นะคะ สามารถใส่โทรศัพท์ได้ไหม ใส่โทรศัพท์ได้นะคะ ถึง iPhone 12 Pro Max นะคะ หรือว่าถ้าใหญ่กว่านั้นลูกค้าก็ทักมาสอบถามข้อมูลได้นะคะ ส่วนขนาดของใบนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้แบบคร่าวๆนะคะ ความยาวเขา ประมาณ 7 นิ้วกว่าๆนะคะ เกือบๆ8 นิ้วนะ แล้วก็ ความสูงของเขานะคะ ก็ประมาณ 4 นิ้วครึ่งนะ ความหนากระเป๋าเขาก็มีบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ